กวน อืม
เอาเป่าเค้กไป
ทำไมอ่ะ
ไปบังฝน
แล้วเค้กจะเอาอะไรบังอ่ะ
เค้กไม่ต้องบังอยู่ป่วยง่ายเอาไปบังดิ
เอ้า
ไม่ต้องเอาเลย บังดีๆอ่ะอย่าให้ฝนโดนหัว
อืม
กลับบ้านไปก็รีบอาบน้ำจะได้ไม่ป่วย
ลอกคำพูดนักข่าวมาจะชัดเลย
ไม่ต้องเลย ไปถึงละ
อืม
ตามเค้กมานะ
ได้ระวังลื่นนะเค้ก
โอ้ โห ไม่ระวังเลยเละหมดเนี่ย
อะ
นี่
อ๋อ มันรีบอะเค้ก
โหเอาทิชชู่มาเช็ดเลย มีไหมนะ
อืม
เอ้ย
ฮะ
เดี๋ยวเค้กเช็ดให้
เฮ้ยเค้กไม่เป็นไรอิวเช็ดเองได้
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเค้กเช็ดให้ เนี่ยลงไม่ระวังนะเชือกรองเท้าก็หลุด ดีไม่ล้มหน้าคว่ำ
เค้กแผลอะ เค้กมีแผลด้วยเนี่ยเข่าถลอกอะ ดูดิ อ่ะ
อ๋อ เค้กล้มตอนเตะบอลน่ะ
ฮะ ทำไมอิวไม่เห็นนะ
ยูจะเห็นได้ไง
ก็อิวมองอยู่นะ
มอง
อืม
มองเค้กอะนะ
อืมก็ พักเที่ยงอิวอ่านหนังสือบนตึกอะ
อ๋อ สงสัยตอนอิ้วมาคงไม่ทันตอนเค้กล้มมั้ง
อ๋อแล้วนี่ทำแผลดีแล้วหรือยัง
อืม ล้างด้วยน้ำเปล่าแล้ว
ฮะ
รับรองไม่เป็นไร แค่นี้ไกลหัวใจ
เค้กเฮียเปาบอกนะว่าแค่เนี้ยมันไม่พอหรอกนะล้างแค่น้ำเปล่าอ่ะทำไมเค้กไม่ไปทำแผลดีๆที่ห้องพยาบาลแล้วเนี่ยยังมากวนอีก
ก็มันขี้เกียจเดี๋ยวค่อยกลับไปทายาแดงที่บ้าน
งี้ทุกทีเลยป่านนี้เชื้อโรคเข้าไปเป็นร้อยตัวแล้วมั้ง
ไม่ต้องเป็นห่วงเค้กเลยเป็นห่วงตัวเองนั่นแหละ หนาวไหมเนี่ย
ก็นิดหน่อยอ่ะ
งั้นไปกลับบ้านกัน จังไหม
ก็แค่รู้ว่ารักเธอรักเธอรักเธอมันตัวใหญ่ทั้งโลกใบนี้เลยรวมถึงท้องฟ้า
เฮ้ยอย่าวิ่งดิเค้ก
รวมดวงดารา รวมจักรวาลก็ยังไม่พอ